สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาชวนทำ ปุ๋ยหมักจากเศษผักและปรุงดินปลูกผักกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษเปลือกมะนาว เศษผลไม้เน่าทุกชนิด ที่เราไม่ใช้แล้วใช้ได้หมดค่ะนำมาเทลงถังเลยค่ะ สะสมทิ้งไว้ แล้วเราก็ปิดฝาให้มิดชิดค่ะ กันหนูกันแมลงมารบกวนค่ะ เราจะหมักทิ้งไว้ข้ามปี แต่ก็ยังเปิดฝาเติมผักได้ทุกๆวันค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมดินเผานำมาร่อนใส่ตะแกรงเพื่อให้เอาเศษหิน เศษไม้ เศษที่เราไม่ต้องการออกค่ะ แล้วเราก็มาตักปุ๋ยหมักของเศษผัก ที่ย่อยสลายแล้วลงผสมกับดินเผา จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ปุ๋ยหมักจากเศษผักทำให้พืชผักเจริญงอกงามไว ลำต้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ และแข็งแรง เราทำแล้วได้ผลเราจึงอยากแนะนำค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมขุดดินบริเวณที่เราต้องการจะปลูก บี้ดินให้ละเอียด อย่าให้เป็นก้อนเพื่อที่ว่ารากของพืชเนี่ยจะได้ชอนชัยไปได้สะดวก คุยดินให้ร่วนซุย แล้วก็นำปุ๋ยหมักจากเศษผักบวกกับดินเผาที่เราผสมคนเข้ากันไว้แล้วมาเทลงผสมค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินผสมผสานให้เสมอกันให้เรียบค่ะ
When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
จะเพิ่มปุ๋ยในดินอีกนิดหน่อย โรยผงกระดูกปลาป่น โรยให้ทั่วๆและแค่พอบางๆเท่านั้นค่ะ จากนั้นก็โรยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดแค่พอให้ทั่วๆแล้วก็บางๆเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องโรยเยอะค่ะ แค่พอบางๆ แค่ผิวๆค่ะ เราก็หาผ้าหรือพลาสติกมาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นหญ้าเนี่ยจะขึ้นมารบกวน ถ้าเราใช้พลาสติกทางการเกษตร น้ำก็จะซึมผ่านได้ค่ะ ถ้าคลุมพลาสติกธรรมดาเราก็เปิดออกค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทุกๆสามวันค่ะ เรารดน้ำเพื่อที่ว่าให้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดและกระดูกปลาป่น ได้ย่อยสลายซึมเข้าลงไปในดินค่ะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ดินเราก็พร้อมที่จะปลูกได้เลยค่ะ ดินดีปลูกอะไรก็งามค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ